สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวานนี้นะฮะราคาก็ยังคงวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีข่าวสารอะไรมากมายมากระทบนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะตลาดยังคงมีความผันผวนนะครับ โดยเฉพาะราคาของ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ราคาทองคำนะครับ หลังจากที่ในเรื่องของการขยายเพดานหนี้เนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มันเลยส่งผลให้ความเชื่อมั่นในสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวในตารางกันก่อนนะครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นนะฮะในช่วงบ่ายเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข GDP นะครับของทางสหภาพยุโรป ซึ่งในวันนี้นะฮะนักวิเคราะห์มองว่า มีโอกาสที่ตัวเลข GDP เนี่ยมันจะออกมาแย่ลงนะครับสำหรับสหภาพยุโรป ซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะก็จะส่งผลให้สกุลเงินยูโรเนี่ยอันมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆได้นะครับ โดยที่ภาพรวมในตอนนี้นะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สกุลเงินยูโรเนี่ยยังคงอยู่ใน เทรนขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ ยังไม่มีโครงสร้างหรือว่าทิศทางที่จะกลับตัวขึ้นเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ให้ระมัดระวังความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นในช่วง สี่โมงเย็นวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นตัว Initial Jobless Claim นะครับ หรือว่าจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะของทางสหรัฐนั่นเองก็ปรากฏว่าในวันนี้นะครับ คาดการณ์เนี่ยออกมาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า เค นะ ซึ่ง เท่ากับว่าถ้าออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ แปลว่ามีคนตกงานในสัปดาห์นี้มากขึ้นนะครับสำหรับประชาชนชาวอเมริกันนั่นเอง แล้วก็อาจจะส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงในช่วงสั้นๆได้นะครับ ช่วงทุ่มครึ่งนะ แล้วก็เมื่อ ยู เอส ดอลลาร์มันอ่อนค่าลงเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ราคาทองคำสามารถขยับปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าตอนนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่า ยู เอส มันจะแข็งก็ตามนะครับ แต่ว่าในภาพรวมนะครับ ในภาพรวมเราจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้วิ่งฉีกกันมากมายนักนะครับ เพราะว่า ความกังวลในเรื่องของ recession หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกนะครับ ก็ยังคงมีอยู่นะ หลังจากที่เงินเฟ้อเนี่ยมันดูเหมือนจะลดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ลดตามเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามที่ธนาคารเขาวางเอาไว้หลายๆแห่งนะ รวมทั้งธนาคารกลางส่วนใหญ่ณตอนนี้นะครับ ยังคงถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มีอัตราดอกเบี้ยระดับสูงอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลให้ ความกังวลในเรื่องของ recession เนี่ยมันกลับมาเกิดขึ้นได้อีกครั้งนะครับ ซึ่งล่าสุดนะฮะมีรายงานจาก investing dot com นะครับ อันนี้ก็เป็น ซี อี โอ ของ Double Line Group นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็วานิชธนกิจในสหรัฐนะฮะ ก็ได้ออกมาแสดงทัศนะนะครับ ท่าน ซี อี โอ ท่านนี้ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย เศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาสนี้รวมถึงไตรมาสที่เหลืออีกสองไตรมาสในปีนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิด recession ได้นะครับ โดยเขาวัดจากดัชนี Leading Economic Index นะฮะ หรือว่าตัว แอล อี ไอ นั่นเอง ซึ่งบ่งชี้ว่า เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยถดถอยลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนนี้นั่นเองรวมถึงตัวเลข พี เอ็ม ไอ เนี่ยก็ออกมาในทิศทางเชิงลบนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้อุปสงค์อุปทานในสหรัฐเนี่ยมันเกิดความผันผวนนะครับแล้วก็ออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างแย่นะครับก็อย่างไรก็ตามนะฮะนอกจากตัวเลขเงินเฟ้อแล้วเนี่ยนะครับก็ตัวเลขที่สำคัญกับทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม ไอ นะครับหรือว่า GDP ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีผลกระทบต่อสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์รวมถึงสกุลเงินอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับส่วนในทางเทคนิคนะฮะเรามาดูที่ราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะฮะบริเวณ supply zone หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยประมาณนะครับแล้วก็ได้ฟอร์มตัวเป็นอ่า pattern สามเหลี่ยมนะครับ broadening triangle นะแล้วก็ได้มีการหลุดลงมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะราคาได้ลงมาเกือบทำ low ใหม่นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าจุดห้าแปด นะครับแล้วก็เช้านี้ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับคาดว่าการโฟกัส sell เนี่ยน่าจะมีความได้เปรียบกว่านะครับโดยโซนที่ค่อนข้างจะ น่า sell นะครับก็ผมให้ไว้ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หก โดยประมาณแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าขึ้นไปทดสอบได้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น Fibonacci Retracement ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ในโซนนั้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้เราดูสัญญาณการกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีหรือเปล่านะเพราะว่าไอตัว Broadening Triangle เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันสามารถปรับตัวลงไปได้อีกนั่นเองนะครับโอเคครับราคาทองคำฝากไว้เท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู ยู เอส ดอลลาร์กันบ้างปิดท้ายในวันนี้นะครับภาพรวมนะฮะยังคงยืนเหนือกรอบสำคัญได้อยู่นะครับตัวเส้น trend line ที่ผมตีเอาไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าหลุดลงมาได้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำตัวเป็นตัว triangle นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปในแนวต้านถัดไปได้นะครับก็อาจจะให้ไว้ระยะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเทรนขาขึ้นก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้เรื่อยๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งร้อยสามจุดสามหนึ่งหก ลงมาได้นะครับก็มีโอกาสที่จะฟอร์มตัวเป็น triangle อย่างที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับโอเคครับยังไงวันนี้ข่าวสารน่าจะมาตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงค่ำเป็นต้นไปแต่ว่าระหว่างวันนะฮะก็ให้เราระมัดระวังความผันผวนด้วยนะครับแล้วก็ Money Management กันให้ดีๆยังไงวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ